สวัสดีเพื่อนเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยเช้านี้นั้นเพื่อนอยู่แถวโซนประมาณ หกหมื่นสองพัน นะครับ เมื่อวานมีการกระชากขึ้นไปแถวประมาณ หกหมื่นสามพัน นิดๆนะครับ เราก็ยังเปิด position ในฝั่งขา เอ กันอยู่ปกตินะเพื่อน ซึ่งไม้นี้ SL แถวประมาณ หกหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดต position กันด้วยนะครับ ซึ่งการปรับตัว drop ย่อลงมา สองถึงสาม วันก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนสอบถามมาว่าเฮ้ยมันถึงจังหวะที่จะเปิด L แล้วหรือยังนะครับ มันจะ to the moon แล้วหรือยัง มันจะพุ่งแล้วหรือยัง เดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันในฝั่งเทคนิคด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่น่าจับตาเลยในฝั่งตลาดก็จะมีทางฝั่งของตลาดจีนฮ่องกงนะครับ เอช เอส ไอ หรือว่าฮั่งเส็งเนี่ยปรับตัว drop ลงมาเมื่อวาน เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีคนสอบถามมาว่ายังถืออยู่ปกติไหมหุ้นจีนผมยังถืออยู่ปกตินะเพื่อนที่เราทำการ listing ให้กับเพื่อนใน YouTube Member นะฮะแล้วก็ข่าวทางฝั่งของสหรัฐเรื่องการเลือกตั้งนะเพื่อนใกล้เข้ามาละ ยี่สิบหก วันเท่านั้นนะครับเดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน ซึ่งทรัมป์เนี่ยก็มีการคัดเลือกนะครับคนที่จะมาแทนแกรี่เกนสเลอร์ไปแล้วนะครับภาพรวมตอนนี้เรามองกันไงเรื่องคลิปครับ
XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจกับทีมงานของเรานะครับ และใครเข้าไปคุยตอนในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยส่วนเพื่อนใน Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในเช่นการเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ รวมถึงเนื้อหาความรู้พิเศษที่เราทยอยอัพขึ้นไปนั้นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นการ snowball การ short เพื่อ lock value นะครับใน part ของ Elliott Wave ด้วยนะครับสามารถไปตามดูกันได้นะเพื่อน ในฝั่งของภาพรวมตลาดเช้านี้ยังอยู่ในโซนกังวลกังวลอยู่ หรือว่าโซนกลางๆอยู่ Fear and Greed Index ยัง สี่สิบเก้า อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ price ราคาอยู่แถวโซนประมาณ หกหมื่นสองพัน ก็ยังแบบออกข้างอยู่นะเพื่อน แต่ออกข้างจุดนี้มันยืดไปหน่อยนะครับดังนั้นเลยผมคิดว่าน่าจะยังปรับตัว drop ลงต่อได้นะครับ เราก็ยัง hold position ในฝั่งขา S กันอยู่นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตกัน ในฝั่งของภาพรวมเอาคอยเพื่อนยังสลับตัวการเล่นกันอยู่ ก็ยังมีตัวที่แบบดีดๆกันอยู่เนาะในฝั่งของตัวเหรียญมีมนะครับ NEIRO นะครับดีดมา สิบเปอร์เซ็นต์ เอ พี ที หกเปอร์เซ็นต์ เอฟ ที ที ลบไป เก้าเปอร์เซ็นต์เพื่อน ซี เอฟ เอ็กซ์ น่าจะมีผลกับทางฝั่งของจีนฮั่งเส็งด้วยลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เอช อี เอ็กซ์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Popcat สี่เปอร์เซ็นต์ พี วาย ดี เอส สี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งการ drop ลงมาในฝั่งเอาคอยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับสำหรับผมนะ เพราะผมรอเก็บในฝั่งเอาคอยรอบนี้อยู่นะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวมโพลนะฮะของการปรับดอกนะเพื่อน แปดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์มีการลดดอกอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกประมาณ ยี่สิบเก้า วันนะครับ ยังไม่รีบมากนะ คราวนี้ทางฝั่งฮ่องกงเนี่ยมีการเรียกว่าสนับสนุนนะครับในฝั่ง license ตัวคริปโต exchange ต่างๆ ด้วยแล้วก็มีหลายเจ้าที่กำลังจะเปิดในฮ่องกงเพิ่มเติมเข้าไปล่าสุดรู้สึกว่าจะประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บริษัทนะครับในฝั่งของตัว Crypto Exchange แล้วก็มีการประกอบธุรกิจทางฝั่งของคริปโตด้วยนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพื่อนอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของดัชนีฮั่งเส็งนะครับปรับตัว drop ไปเมื่อวาน เก้าเป จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราก็ยัง hold position ในฝั่งขาจีนเรียกว่าหุ้นจีนอยู่พูดผิดหุ้นจีนเนี่ยที่เราทำการถือแล้วก็พยายามประคองไปใน wave สามยังถืออยู่ปกตินะครับมีการดอดาวนิดหน่อยนะเพื่อนแต่ก็ลบมาเยอะเหมือนกันแต่เราซื้อในจุดที่มันค่อนข้างได้เปรียบมากๆนะครับก็บวกขึ้นมาก่อนอันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ สี่สิบ ปลายๆได้นะครับตอนนี้ดอดาวมาอยู่ที่มันบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะฮะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของเอ่อตัวการเลือกตั้ง สหรัฐนะครับนับถอยหลัง ยี่สิบหก วันเพื่อนๆกับอีก สิบหก ชั่วโมงเดี๋ยวรอดูกันนะครับซึ่งทางฝั่งของทรัมป์เนี่ยก็มีการเรียกว่าคัดเลือกนะครับจิ้มไปละจิ้มไปละว่าใครจะมาแทนนะครับทางแกรี่เกนสเลอร์นะครับซึ่งชื่อว่าคุณแดนแกริเกอร์นะครับซึ่งเขาก็เนี่ยหน้าตาเขา ดูหน้าตาน่ารักดีนะเรียกว่าดูภูมิฐานแล้วก็ดูน่าจะมีนโยบายใหม่ๆเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่จะมาผลักดันทางฝั่งของนโยบายการควบคุม ตัวอุตสาหกรรมคริปโตด้วยนะครับซึ่งน่าจะดีกว่าแกรี่เกนสเลอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันใครคิดเห็นไงก็พิมพ์เข้าพูดคุยกันนะครับอ่ะคราวนี้ถ้ามาดูกันในฝั่งของตัวเลขที่น่าจับตาเลยพรุ่งนี้นะครับมีทางฝั่งของ ซี พี ไอ เพื่อนๆเอ่อประมาณทุ่มครึ่งนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะประกาศมาเป็นยังไงซึ่งครั้งนี้เขา forecast ไว้ที่ สองจุดสาม นะครับครั้งที่แล้ว สองจุดห้า นะคิดว่าน่าจะลงต่อตัวเลขเงินเฟ้อน่าจะลงต่อส่วนตัวเนี่ยตอนนี้คนก็มองว่าเฮ้ยเงินเฟ้อโอเคแล้วแต่ตลาดก็ยังไม่ดีดมากเท่าไหร่นะครับในฝั่งของ Bitcoin คริปโตก็ยังแบบ sideway ออกข้างอยู่เซ็งๆเบื่ออยู่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะทำให้เบื่อมากกว่าเดิมคือต้อง drop ลงไปชุดหนึ่งนะครับก็จะเบื่อหนักกว่าเดิมนะครับก็จะเป็นจังหวะที่ discount ค่อนข้างดีในการเก็บของนะครับคราวนี้ในฝั่งของภาพรวม long short liquidate ตอนนี้เนี่ย long กับ short ใกล้ๆกันนะเมื่อวานมีการสะบัดของราคาเกิดขึ้นก็น่าจะมีคนพอร์ตแตกกันอีกประมาณ สี่หมื่น กว่าคนเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านเหรียญนั่นเพื่อนแล้วก็ตอนนี้เอ่อ Bitcoin Monthly Return เนี่ยผมขอดูกันนะว่าตอนนี้เอ่อติดลบหรือว่าบวกอยู่ต้องมาดูอีกทีนะครับตอนนี้ก็ น่าจะยังบวกอยู่นะนี่บวกบวกไอ้ลบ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  September บวกนะครับ October หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอัปเดตล่าสุดตอนนี้นะครับแล้วก็ทางฝั่งของ Bitcoin เมื่อเทียบเงินบาทเนี่ยสองล้าน แปดหมื่น กว่านะครับก็มีการย่อลงมานิดหน่อยนะแล้วก็ตอนนี้ ดอลลาร์เนี่ยก็ยัง strong อยู่ยังพยายามที่จะปรับตัวดีดกลับขึ้นมาเป็น uptrend อยู่นะครับ สามสิบสามจุดห้าเจ็ด ละนะครับแนวรับในฝั่งของ Bitcoin เมื่อเทียบเงินบาทหนึ่งเก้าแปดแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็ด้านล่างนะครับหนึ่งเจ็ดเก้าถ้าเกิดสมมติมองเป็นเงินบาทเนี่ยผมรอรับนะแถวโซนประมาณล้านเก้าผมว่าสวิงมาแถวโซนนี้น่าจะเป็น triangle ที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับในฝั่ง price ราคาเมื่อเทียบเงินบาทนะเพื่อนคราวนี้ขยับมาในฝั่งของตัว Ethereum Spot ETF อัปเดตนะครับเช้านี้เดี๋ยวผมขอ refresh ก่อนนะรู้สึกวันนี้จะต้องอัปเดตวันที่แปดป่ะเออแปดเนี่ยเมื่อวันที่เจ็ดไม่มีแรงซื้อเข้ามาเลยนะครับวันที่สี่ก็แรงซื้อน้อยมากนะเพื่อนนะวันที่แปดก็มีขายนิดหน่อยนะครับ Bitcoin Spot ETF เป็นไงบ้างนะครับอ่า อัปเดตมาเมื่อวานมีแรงซื้อค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ ก็ BlackRock ซื้อไป เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ อ๋อ Fidelity ร้อยกว่าเลยนะครับ ARK ด้วยก็มีซื้อบ้างแบบกระปิดกระปอยนะครับ แต่ก็ยังมองไปทางฝั่งด้านบวกอยู่นะครับ ขยับมาในฝั่งกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ กราฟเทคนิคตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ก็มีการทิ้งไส้ขึ้นมาแม้รอบหนึ่ง หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย เมื่อวันก่อน แล้วก็เมื่อวานมีการกระตุกขึ้นไปแถวประมาณ หกหมื่นสามพัน นะครับ ซึ่ง price ราคาก็ยังแบบเรียกว่าออกข้าง sideway อยู่ แล้วก็ลังเลลังเลดูว่าจะไปทางไหนดีนะครับ ซึ่งถ้ามาดูในฝั่งของภาพ week ภาพ month เนี่ยดูภาพระยะไกลหน่อย ภาพ week มีสัญญาณ engulfing เกิดขึ้นแล้ว เมื่อ week ก่อนที่ปิดไปเมื่อตอนช่วงเช้าวันจันทร์ที่ปิดไปนะครับ ภาพ month เป็นไงบ้าง ภาพ month นะครับ ก็ยังออกข้างอยู่นะเพื่อน ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่า เอ้ย dip ลงมาชุดหนึ่งแบบ panic panic หน่อย ฟึดลงมาแถวโซนเนี้ย ผมว่าแบบห้าหมื่นกลางๆห้าหมื่นต้นๆก็ได้ จะเป็นจังหวะที่เราจะเข้าไปเก็บเอาคอยแล้วแบบค่อนข้างถูกอะของถูกค่อนข้างเยอะอะเพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมองว่าเฮ้ยน่าจะ drop ลงจริงละน่าจะแบบอ่า panic sell กันค่อนข้างเยอะนะครับแถวโซนนั้นนะครับ ซึ่งถ้ามาเจาะกันในฝั่งภาพ day เราลองดูกันต่อซิว่าตอนนี้กราฟมันค่อนข้างยืดนะออกข้างยืด ดังนั้นเนี่ยพอมันยืดปุ๊บเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเกิด leading มันจะน้อยลงนะครับอ่ามันจะมีโอกาสที่จะ drop ลงมาต่อค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปเลยเร็วๆอย่างเช่นสมมติอ่ะย่อลงมาปุ๊บขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บขึ้นไปต่อเลยโอเคเปอร์เซ็นต์ที่เกิด leading มีค่อนข้างสูงนะครับซึ่งตรงนี้เรามองว่าโอเคการลงแบบแรกคือเคสนี้เคสที่จะปรับตัว drop เป็นสองเลย ซึ่งสองตรงนี้มันจะต้องลงแรงถูกไหมดังนั้นขาในการลงชุดแรกของ wave หนึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับควรจะต้องเป็นขาห้าหรือว่า wave รหัสห้านะครับในการ drop ลงมา ซึ่งถ้ามันลงมาเป็น wave รหัสห้าจริง แล้วก็ correction มาเป็น A B C ตรงนี้โอ้โหค่อนข้างดุเดือดอยู่นะเรียกว่าอาจจะมีการปรับตัว drop ลงชุดใหญ่ให้เห็นนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเขาออกข้างเป็นลักษณะของการปรับตัว drop ลงในชุดนี้ที่เป็นคลื่นรหัสสามอย่างเช่น A B C ลงมาแล้วก็ขึ้นไปเป็น A B C อีกนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยแล้วก็ออกข้างเป็น triangle อันนี้อาจจะลงไม่แรงอาจจะลงไม่แรงอาจจะลงเป็นลักษณะเหมือนกันลงมาพักฐานแบบเก็บเก็บของอ่ะออกข้างนะครับซึ่งรูปแบบกราฟชุดนี้ผมค่อนข้างชอบในการสวิงสาม สาม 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 สามแล้วก็ลักษณะของขา A B C D E แล้วก็เราจะหาจังหวะในการเก็บพวกเอาคอยในช่วงที่มัน drop มาเป็นขา A ตรงนี้ที่ไม่หลุด ห้าหมื่นสองพัน นะเพื่อนที่ไม่หลุด ห้าหมื่นสองพัน คือแบบสวิงลงมาแล้วก็ไม่หลุดตรงนี้กำลังไล่เก็บเอาคอยไล่เก็บเอาคอยไล่เก็บเอาคอยเพื่อที่จะ bull run รอบถัดไปคือลักษณะของการ bull run ใน wave ชุดห้าที่กำลังขึ้นตรงนี้ซึ่งนี้มันก็จะยืดเยื้อนะผมคิดว่าอาจจะมีปลายปีถ้าเกิดเป็นเป็นรูปแบบ pattern นี้นะครับก็ช่วงประมาณแบบสิบ December อะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ดูจากการ label คร่าวๆนะครับขยับมานะครับในฝั่งของตัวการปรับเป็น bull run ต่อซึ่งเปอร์เซ็นต์จะน้อยลงนะเพื่อนถ้ามันออกข้างไปอีกสมมติวันนี้ออกข้างพรุ่งนี้ออกข้างอีกเปอร์เซ็นต์ที่เป็นชุดนี้ก็จะมีน้อยลงนะครับเพราะมันจะไม่ค่อยสวยดูไหมเนี่ยซึ่งชุดนี้จะเป็นลักษณะของการปรับตัว wave ห้าขึ้นไปนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่เราใช้เป็นจุดอ้างอิงได้ก็คือตัว wave ขาสี่ตรงนี้นะที่เรามองเนี่ยไม่ควรหลุดขาสองถ้ามันหลุดเนี่ยโอเคจะเป็นการ confirm ในการปรับตัว drop ลงต่อนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะมันหลุดตรงนี้ก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าลงมาจ่อก็ก็จะอาการไม่ค่อยดีละนะครับส่วนตัวถ้าเกิดเขาจะปรับตัวขึ้นต่อคือมันต้อง break out แถวโซนประมาณ หกหมื่นห้าพัน หรือว่าตัวแนวรับแนวแนวต้านสำคัญเนี่ยที่กดลงมารอบก่อนที่ทิ้งไส้ลงมารอบก่อนเนี่ย หกหมื่นสี่พันสองร้อย ต้องกลับขึ้นมาให้ได้นะครับถึงจะเป็นชุดนี้นะถึงจะเป็นชุดการปรับตัวเป็น bull run ชุดห้าต่อได้นะครับก็ดู condition ที่เมื่อกี้พูดไปแล้วกันสอง condition ด้วยกันนะครับอ่าแล้วก็ถัดมาในฝั่งของแนวนอนเพื่อน Supply Demand Zone นะครับก็ยังมองเป็นแนวเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะด้านบน เจ็ดหมื่นสองพัน กับด้านล่าง ห้าหมื่น นะครับเห็นไหมมีการ test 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 ดังนั้นเนี่ยกรอบนี้เป็นกรอบที่ค่อนข้างสำคัญแล้วกันถ้าเกิด break out กรอบไหนออกไปเนี่ยก็น่าจะเป็นจังหวะการปรับตัวเป็นเทรนได้นะครับขยับมาในฝั่งของ trend line trend line เนี่ย ก็ยังมองคล้ายๆเดิมคือเปอร์เซ็นต์ในการ drop มาแถวโซนนี้ก็ยังมีไม่เยอะนะแต่ถ้าเกิดมันวิ่งเป็น wave เอ่อเขาเรียกว่า wave รหัสห้าตรงนี้เนี่ยฟืดลงมาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่เกิดเป็นลักษณะของการ drop ลงมาตัว triangle ด้านล่างไม่ใช่ triangle ดิ trend line ด้านล่างพูดผิด trend line ด้านล่างเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นนะครับ ขยับถัดมาในฝั่งของ เอส เอ็ม ซี เอส เอ็ม พี เป็นรองเป็น downtrend อยู่นะครับมีการขึ้นมาทดสอบพวก supply supply ต่างๆซึ่ง supply ด้านบนเนี่ยเอ่อถ้าจะกลับไปเป็น up trend ต้อง break out แถวโซนนี้ ก็ยังไม่ break out นะครับยังยังยังไม่ขึ้นไปได้เพราะว่ามันมีการกดลงมาทิ้งไส้ไหมกดลงมาเป็นแท่งเต็มกดลงมาทิ้งไส้ลงมาดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าน่าจะยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ drop ลงไปด้านล่างไปเล่นด้านล่างต่อซึ่งนี้ส่วนตัวไม่อยากให้หลุดนะไม่อยากให้หลุด ห้าหมื่นหนึ่งพัน เพราะว่าอยากจะเก็บของเป็นลักษณะ triangle ออกข้าง แล้วก็ค่อย bull run ถัดไปในฝั่ง wave ห้านะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวมตลาดกันบ้างดาวโจนส์เมื่อวานบวกขึ้นไปร้อยกว่าจุดนะครับ NASDAQ สามร้อยกว่าจุดนะครับ น้ำมันน้ำมันมีแรงกดลงมาฟึดลงมาแต่ตอนนี้มองเป็น uptrend แล้วนะถ้ายังไม่กลับมาหลุดแถวโซนนี้เจ็ดสิบเนี่ยก็ยังมองเป็น uptrend อยู่ก็ swing swing ออกข้างขึ้นต่อได้นะครับดอลลาร์ดอลลาร์ก็ยังปรับตัวเป็น uptrend ไปแล้วนะครับเพราะว่ามีการ break out แล้วก็ถ้าเกิดจะ firm ดีๆคือผมว่าแถวโซนเนี้ยแล้วก็แถวโซนเนี้ยควรจะต้องขึ้นมายืนให้ได้นะครับในฝั่งดอลลาร์ขึ้นไป strong ให้ได้ก็น่าจะปรับตัวเป็น uptrend ต่อได้นะครับในฝั่งของทองคำเพื่อนๆทองคำเมื่อวานมีการปรับตัว drop ลงมาเนาะ ลงมาใกล้แนวรับมากๆละที่เราจะทำการเปิด position ในฝั่งขา L ซึ่งผมบอกว่าทองเนี่ยมีสอง สองชุดที่เราสามารถเล่นได้นะเดี๋ยวผมขยับตรงนี้ก่อน ชุดแรกคือขึ้นไปเร็วๆเลยขึ้นไปทำ divergence ด้านบนนะครับชุดที่สองคือ drop ลงมาแถวโซนนี้ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไป zoom in ดูภาพย่อยว่าเฮ้ยแถวโซนนี้เป็นโซนที่เราน่าสนใจในการรับของละภาพย่อยเป็นยังไงบ้างภาพย่อยเนี่ยลองมา zoom in ดูนะภาพสี่ชั่วโมงนะครับยังไม่มีสัญญาณกลับตัวให้เห็นซึ่งถ้าเกิด drop ลงมามีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นแถวโซนนี้หรือว่า drop ลงมาชุดนึง new low ชุดนึงเนี่ยมี divergence เนี่ยเราจะเปิด L กันละนะครับหรือว่าเรามาดู zoom in ในสองชั่วโมงนี้มีอะไรเห็นไหมยัง ดังนั้นผมคิดว่าน่าจะมีชุดหนึ่งอีกขาหนึ่งแล้วก็มาไล่เก็บแถวโซนประมาณสองห้าเก้า สองห้าเก้าสองอะไรเงี้ยในการที่จะเปิด ฝั่งขา L ขึ้นไปซึ่ง จังหวะแถวโซนนี้ก็จะเป็นช่วง risk reward ที่ค่อนข้างสวย เพราะว่า downside ต่ำถูกไหม downside ไม่ไม่ได้ไม่ได้สูงมาก แล้วก็เขาก็ไม่ควรหลุดแถวโซนนี้ลงมานะครับดังนั้นเดี๋ยวจะไปอัปเดตในฝั่งทอง คิดว่าน่าจะได้เปิดออเดอร์วันนี้อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตกันทีใน Discord นะเพื่อนสามารถเข้าไปตามแจมดูมุมมองการเทรดกันได้นะในฝั่ง Discord นะครับก็ในห้อง เอ็ม Signal นะครับก็นำ ยู ดี มากรอกในห้อง เอ็ม ได้เลยนะครับแล้วก็ในฝั่งของคริปโตเนี่ย Bitcoin เราก็เทรดกันอยู่นะเรายัง hold position ในฝั่งขา S กันอยู่ที่อัปเดตกันไป แนว เอส แอล ล่าสุดของผมอยู่แถวโซนประมาณ หกสี่ห้า นะครับ หกสี่ห้า ก็ risk อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์นิดๆนะครับเราก็ใช้เลเวลเลทได้ประมาณ สามสิบ เอ็กซ์ เลยนะ ถ้าเกิดเราคำนวณจากตัว margin ที่เราใส่เข้าไปทั้งหมดเต็มๆนะนะครับแล้วก็นำมา ยู ดี มากรอกได้เลยนะ เพื่อเข้ามาตามแจมกันนะครับ แล้วก็เพื่อนที่เรียกว่ามี asset มากกว่า หนึ่งแสน เหรียญนะก็สามารถไปกรอกเรียกว่าฟอร์มด้านล่างได้สำหรับที่จะรับตัวค่าธรรมเนียมในการเทรดที่มัน discount ไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็สำหรับ community ของเราเนี่ยเพื่อนอ่าโอเค คราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวมตลาดในฝั่งเอาคอยกันต่อนะว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับเอาคอยนะเพื่อนกาลาอ่าก็ยัง drop ลงต่อนะ drop ลงต่อขอดูภาพ day หน่อยเนี่ยภาพ day คือตัวพวกนี้มัน new low ใช่ไหมมัน new low ลงมาแบบตั้งแต่ตอนช่วงนู้นเลยวืดลงมาดังนั้นการ correction ขึ้นมาก็เป็นจังหวะ S correction ขึ้นมาก็เป็นจังหวะ S correction ขึ้นมาก็เป็นจังหวะที่จะ S ต่อนะครับอันนี้ก็ยังมองเป็น downtrend อยู่นะครับขยับมาในฝั่ง เอ ดี เอ เอ ดี เอ เป็นหนึ่งตัวเหมือนกันที่ผมรอเก็บในฝั่ง spot แล้วก็รอที่จะเร่งเครื่องนะครับในฝั่งของการ snowball ชุดถัดไปด้วย ถ้าเกิดมันแบบซึมมากๆ เบื่อเบื่อมากๆเนี่ยน่าเก็บมากแถวโซนด้านล่างตรงนี้ ศูนย์จุดสองเจ็ด แต่ไม่หลุดนะ ต้องไม่หลุด ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ ตรงนี้ก็จะนั่งไล่เก็บเพิ่มนะครับ เอ็น โอ ที เอ็น โอ ที ผมว่ายังกราฟยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ โอ พี นะครับ โอ พี ก็รอด้านล่างเนี่ยผมรอด้านล่างอยู่โซนสุดท้ายเพื่อนที่น่าสนใจนะครับ ดับเบิลยู แอล ดี ด้วยเช่นกัน ดับเบิลยู แอล ดี ด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยรอโซนสุดท้ายด้านล่างก็เป็นแนวรับที่ไม่ควรหลุดนะครับถ้าหลุดไปก็เหนื่อยนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่หลุดเนี่ยเรียกว่าของถูกแล้วกันเจอของถูกแล้วกันวิบด้วยนะครับวิบด้วยผมรอด้านล่างผมไม่รีบนะครับเพราะว่าตอนนี้ Bitcoin ก็ยังไม่มี condition อะไรมีสัญญาณอะไรที่เราใจเรา L นะครับก็เลยไม่รีบเอ่อ Ethereum ด้วย Ethereum ก็จะไปรอด้านล่าง Ethereum มีสองโซนเลยโซนนี้แล้วก็โซนด้านล่างตรงนี้ ซึ่งอาจจะแบบว่าบางคนที่เป็นคนที่ถืออยู่ก็แบบเซ็งๆนิดนึงนะแต่ถ้ามันถ้าเกิดมัน drop ลงไปก็เป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันในการที่เก็บเพิ่มนะครับ Ondo Ondo ก็เป็นหนึ่งตัวเหมือนกันที่เพิ่มเข้ามานะครับโซด้วยโซผมก็รอแถวโซนด้านล่างเช่นกันแถวมันหนึ่งหนึ่งแปดนะครับไม่รู้ใครคิดเห็นไงก็พิมพ์มาพูดคุยได้นะซึ่งโซเนี่ยก็จะมีแนว demand zone อยู่ใช่ไหมที่ test เนี่ย test ทดสอบมาทิ้งไส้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 ซึ่งผมคิดว่าชุดเนี้ยน่าจะเป็น wave สี่ของโซนะครับเป็นเป็นโครงสร้าง wave สี่ที่พักเก็บของ แล้วก็ตรงนี้เป็นชุดสวิงชุดสุดท้ายที่จะปรับตัวขึ้นไม่ได้ มันจะทำให้โซมีแรงดีดมากขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะดอทด้วยเช่นกันดอทเนี่ยดอทด้วยเช่นกันก็หาจังหวะเร่งเครื่องอยู่แถวประมาณกล่องแดงนะเพื่อนกล่องแดงนะครับแล้วก็มีหลายตัวเหมือนกันที่ผมเพิ่มเข้าไปใน YouTube Member ก็เป็นตัวที่ wave สองลงลึกแล้วก็กำลังขึ้นสามนะครับก็สามารถเข้าไปตามดูกันได้นะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวอัปเดตในฝั่งของ position ให้ก่อนเพื่อนดูนิดนึงนะครับตอนนี้โพที่ผมเปิดอยู่เนาะก็เปิดอออยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ด อันนี้เป็นพอร์ตที่เราทำการ rebalance พอร์ตอื่นมาแล้วก็มาอัดคลิปให้ก่อนเพื่อนดูนะครับอันนี้ก็ยัง hold position ในฝั่งขา S อยู่เมื่อวานเติมไปเพิ่มเนี่ยเติมไปเติมเติมเติมนะครับเนี่ยภาพสี่โมงก็เติมไปเพิ่มเนี่ย เติมไปยับอยู่เหมือนกันนะ เติมไปยับอยู่ไงเติมเติมเข้าไปนะครับตอนนี้ก็ยัง let profit run อยู่เดี๋ยวจะเรียกว่าเอากำไรที่ loss ไปรอบก่อนผมตอนนี้ผม loss ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะประมาณประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ของกำไรที่ได้มาก่อนหน้าจากที่เปิด L แถวโซนประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวจะเก็บคืนมาก่อนแล้วก็จะพยายามที่จะลงไป snowball ข้างล่างเพื่อนๆแล้วก็รอบนี้ก็จะเก็บเอาคอยใน listing ของเราที่เราอัปเดตกันไปก็สามารถไปตามดูกันได้นะครับใน Discord ส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตตลาดภาพรวมนั้นเพื่อนว่า Bitcoin เป็นจังหวะที่น่าจะเก็บแล้วหรือยังหรือว่าเป็นจังหวะที่น่าจะ bull run ในรอบถัดไปได้แล้วหรือยังนะครับส่วนตัวผมคิดว่าเฮ้ยต่อรองกันนิดนึงเพราะกราฟมันยังพอเป็นไปได้อยู่นะครับที่จะ drop ลงไปด้านล่างต่อแล้วก็ในชุดถัดไปเนี่ยเป็นชุดที่น่าสนใจมากๆ remark ไว้เลยที่เราควรจะต้องไล่เก็บในฝั่งเอาคอยเพราะว่าเอาคอยจะมีสภาวะความเครียดความ paranoid ความกดดันมองทางฝั่งด้านลบค่อนข้างเยอะนะครับด้านล่างเมื่อ Bitcoin หลุดแถวประมาณ หกหมื่น ลงไปนะครับก็เดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆแล้วกันถ้าใครที่ยังใช้งานใน exchange ต่างๆไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละแล้วเมื่อชอบวันนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ